Diviner หมายความว่าผู้ใช้เวทมนต์ในการทำนาย ก็บางทีทายเฉยๆ คนก็ยังไม่เชื่อ จะทำยังไงให้เชื่อ ก็ใช้เวทมนต์คาถา อาจจะมีน้ำมนต์ประพรม มีทำให้มันดูขลังๆ แล้วก็ให้เขาเชื่อตาม พอเชื่อตามเกิดขาดดุลยพินิจหรือว่าไม่มีวิจารณญาณก็จะเชื่อ สั่งให้ทำอะไรก็ทำ แล้วก็ผู้ใช้เวทมนต์นั้นกลับได้ผลประโยชน์คือได้เงินได้ทอง คนที่หลงเชื่อ พอไม่เป็นไปตามนั้น ก็โกรธ ถึงกับมีการฟ้องร้อง ดังที่เป็นข่าวในปัจจุบัน